รู้หรือไม่ว่าคนโบราณวัดเวลายังไงก่อนมีนาฬิกา วิธีแรกคือดูเงาแดด ชาวอียิปต์โบราณใช้เสาหินปักดิน เมื่อแสงแดดส่องมา เงาจะเลื่อนตามทิศทาง นี่คือนาฬิกาแดดรุ่นแรกของโลก ตอนกลางคืนล่ะ ดูดวงดาว คนโบราณจับตาดูกลุ่มดาวที่เปลี่ยนตำแหน่งตลอดคืน ดาวแต่ละดวงขึ้นลงตามเวลาเหมือนเข็มนาฬิกาบนท้องฟ้า ยังมีนาฬิกาน้ำ ใช้น้ำหยดทีละหยดจากภาชนะใบหนึ่งไปอีกใบ นาฬิกาเทียนก็เป็นอีกวิธี เทียนไหม้ตามความยาว คนจีนโบราณใช้ธูปแทนเทียน กลิ่นหอมระบุเวลาได้อีกด้วย แม้แต่ร่างกายเราเองก็เป็นนาฬิกา ท้องร้องเวลาไหน หิวเวลาไหน งัวเงียเวลาไหน ร่างกายจำได้หมด น่าทึ่งไหม ว่าความฉลาดของคนโบราณ สร้างวิธีวัดเวลาได้หลายแบบ โดยไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีใดเลย